เพิ่งเคยเห็นค่ะ เมื่อคืนกำลังฝันว่าได้กินพอดีแม่นบักสีดาบ่นี่หมู่เจ้า ลูกฝรั่งนะคะนี่ ป๊าดแต่อยู่อยู่มาเพิ่งเคยเห็นค่ะ ลูกละ ยี่สิบเก้าจุด ห้าสิบห้าโครนนะคะ อุ้ยเดี๋ยวจัดไปค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบเจอกับแอนสาวอุดรในต่างแดนในอีกคือเก่าเหมือนเดิมนะคะ มากินกาแฟก่อนสิเริ่มงานสักหน่อยหนึ่งค่ะ ตอนนี้ร้านเรายังไม่เปิดนะคะ เดี๋ยวสิมาซิมหมากสีดาให้เบิ่งค่ะหมากฝรั่งให้เบิ่งค่ะว่าอ่า ฝรั่งของเมืองนอกนี่แต่บ่รู้ว่าเอาเข้ามาจากประเทศใดนะคะ แต่ว่าคือสิบ่แม่นของไทยดอกค่ะ เดี๋ยวสิมาซิมเบิ่งนะคะ เดี๋ยวจะกัดเลยนะคะ สิบ่ผ่าค่ะ มันเสียอรรถรสนะคะ ของไทยบ่ค่ะมุเจ้าคะ ลูกนี้ สามสิบ สามสิบโคนสามสิบเอ็ดโคนค่ะ มันมีจุดน้ำมีสตังค์น้ำนะคะ เดี๋ยวแอนสิไปคืนให้เบิ่งว่า มันเป็นเงินกี่บาทนะคะ ลูกนี้ค่ะ อือหือ แซ่บค่ะ อืม กำลังฝันว่าได้กินแบบนี้เลยนะคะแซ่บอีหลีค่ะมื้อเจ้า อยู่เมืองไทยอาจสิเป็นแบบว่าธรรมดาธรรมดานะคะคล้ายๆอาจสิว่าหุ้ย กะสาฝรั่งก็เอามากินอ่างติไม่ไม่ใช่นะคะเพื่อนๆยำก็ค่ะ ประเทศนอกคือสวีเดนนี่บ่ค่อยมีนะคะ เป็นครั้งแรกที่แอนมาอยู่ประเทศสวีเดนสิบกว่าปีเนี่ยค่ะ ที่แอนเห็นในห้างฝรั่งแอนเลยอยากซื้อมาให้ มากินให้เพื่อนๆเบิ่งนะคะ เขาแซ่บอีหลีเดียวค่ะแป๊บนึง แซ่บอยู่เปิ้นสมคือฝันว่าเป็นหมักซิดาอันใจแดงอันแม่เปิ้น ลองซิม ซื้อมาคนละลูกกับให้น้องชิมคนละลูกนะคะ เพราะว่า บ่เคยกินหมักซิดาที่มีราคาแพงจังซี่นะคะ ที่อยู่ในห้างไทยเขาก็ไม่ได้แพงขนาดนี้นะคะ อ่า ที่ที่ห้างไทยน่ะสิเป็นฝรั่งแบบว่าเหมือนกับเพื่อนๆประเทศไทยคงจะรู้อ่าที่เป็นฝรั่งที่เขาขายตามตามรถเข็นหรือตามสามล้อนะคะนั่นแหละที่ห้างไทยจะเป็นแบบนั้น แต่อันนี้สิเป็นใจแดงๆนะคะ อือหือ แซ่บค่ะ อือแอนไม่รู้ว่ามาจากไหนนะคะเนี่ยเดี๋ยวแอนจะไปเอาถุงมาดูซิ เอาไปทิ้งแล้วค่ะ ไม่มีว่าเกิดมา อ๋อ นี่ค่ะ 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 มาจาก อีหยังนี่ บราซิลบ่ เอ้า ประเทศซุมื้อนี้เขาเปิดได้ โอ้ เขาปลูกได้บ่ค่ะ แต่ว่าบ่ได้มาจากไทยนะคะ แต่หน้าตาคล้ายๆของไทยค่ะ อือหือ แบบ ตอนนี้ร้านยังบ่เปิดค่ะมื้อเจ้าค่ะ ตอนนี้เวลาทางสวีเดนได้เปลี่ยนเวลานะคะ ปรับเวลาไปจากเมื่อก่อนนี่ ห้าชั่วโมงสิเปิ้นเมื่อก่อนนี่ตอนนี้เฮาห่างประเทศไทยหกชั่วโมงบ่ ไม่ใช่ค่ะ เมื่อก่อนนี่หก อ่า เข้ามาหน้าร้อนนี่ห้านะคะ เราจะห่าง ตอนนี้ประเทศไทยจักโมงนี่ ตอนนี้สวีเดนกำลังจะเที่ยงนะคะ อีกสิบนาทีเที่ยง แต่ประเทศไทยน่ะ กำลังห้าจะห้าโมงเย็นค่ะ เฮาห่างกันจั่งซี้นะคะ คนละ คนละเวลาแบบว่าหกชั่วโมงค่ะ ตอนนี้นะคะ แอนก็จำบ่ค่อยได้ดอกค่ะ ว่าเขาเปลี่ยนยามใด เขาเฮ็ดยามใด ส่วนใหญ่สิเป็นน้องกับอัน แฟนที่จำได้นะคะ แต่ดีหน่อยว่านาฬิกาของเราที่สมาร์ทโฟนน่ะ เขาสิเปลี่ยนให้อัตโนมัตินะคะ แต่นาฬิกาห้อยฝานี่เราไม่เปลี่ยนนะคะ สิลืมบ่ได้ค่ะ วันนี้เป็นวันแรกนะคะที่เปลี่ยน ปกติของเรานี่ ถ้าเป็นย้อนไปเมื่อวานนี่เพิ่งจะ สิบเอ็ดโมงนะคะ แต่ว่าตอนนี้เร็วขึ้นมาเป็นอีกหนึ่งชั่วโมง เป็นจะเที่ยงค่ะ มิน่าเรามื้อเช้านี่แอนไปตลาดนะมื้อเจ้าคะ มัน เพราะว่าเฮาไปเหมือนกับว่ามันเร็วขึ้นชั่วโมงนึงนี่ เป็นวันแรกเขาก็คงอาจจะยังไม่ตื่นเหมือนกับตัวเราเองนะคะ แอนก็เป็นงงๆอยู่ค่ะ ตื่นขึ้นมา เอ๊ะ ทำไมปกติฉันตื่นเวลาขนาดนี้นี่ มันสิเป็นเวลาหกโมงเช้านะคะ ที่แอนตื่นนะคะ แต่มื้อเช้านี่ตื่นขึ้นมาเจ็ดโมงค่ะ มื้อเช้าเป็นยังเป็นงงๆอยู่ เขาก็เลยว่าเปลี่ยนเวลาค่ะ แต่ว่านาฬิกาหอยฝาน่ะยังเป็นหกโมงเหมือนเดิมนะคะ ประเทศนอกก็สิเป็นแบบนี้ค่ะ แถบยุโรปเพิ่นสิเปลี่ยนเวลากันนะคะ จะไม่เหมือนเวลาประเทศไทยของเรานะคะ เวลาประเทศไทยของเฮานี่สิเป็นแบบว่า ตลอดไม่มีการเปลี่ยนเท่า น่านเท่านั่นเลยค่ะ แต่ว่าทางประเทศนอกทางยุโรปนี่เพิ่นสิเปลี่ยนหน้าร้อนเป็นแบบหนึ่ง สิปรับเวลาขึ้นเร็วขึ้นต่ำลงอะไรจั่งซี้ล่ะค่ะ แอนก็งงคือกันว่าเพิ่นเป็นหยังคือมีแบบนี้นะคะ อือหือ แอนกินฝรั่งเนี่ยแอนไม่กินเม็ดนะคะ เป็นแต่ไหนแต่ไรมาค่ะ ฟันแอนน่ะไม่ดีค่ะ แล้วกับแอนแอนเคี่ยวว่าละเอียดค่ะ เหตุผลของการที่ไม่ชอบกินเม็ดฝรั่ง บ่แม่นเป็นเฉพาะตอนแอนแก่นะคะ ตอนเด็กๆนี่วัยรุ่นหรือ อายุยังไม่มากอย่างนี้แอนก็ไม่กินเม็ดฝรั่งค่ะ เพราะว่า บวกกับความบ่มักนั่นค่ะ แอนจะกินเฉพาะเนื้อของเขานะคะ อืม แต่ถ้าเม็ดหนึ่งสองเม็ดนี่ว่าเป็นหยังนะคะ แต่ถ้าให้กินหมดอย่างนี้กินไม่ได้ค่ะ แอนนี่สิเป็นคนมีปัญหากับฟัน ตั้งแต่ตัวเล็กๆตั้งแต่เกิดเลยค่ะ อืม แซ่บค่ะ ประเทศไทยเป็นยังไงกันมั่งคะ ดูแลรักษาสุขภาพทุกทุกคนเด้อค่ะมุเจ้าคะเห็นข่าวโควิดยังระบาดอยู่มากๆเลยนะคะ ที่เมืองไทยค่ะ แต่ต่างประเทศน่ะเขาจะเป็นเรื่องแบบว่าเหมือนกับไข้หวัดธรรมดานะคะเพื่อนๆใช้ชีวิตได้แบบสบายๆแบบนี้แล้วนะคะ มาพูดมาพูดถึงว่าหมู่บ้านนี่ลูกค้ามาซื้ออาหารค่ะหมู่เจ้าค่ะเพิ่นก็สิแม่นเพิ่นเป็นหวัดก็บ่ฮู้จักว่าเพิ่นติดโรคคือเพิ่นเพิ่นเป็นหวัดแล้วเพิ่นปิดปาผ้ามานะคะหมู่เจ้าค่ะเพิ่นปิดผ้ามาแต่ว่าเพิ่นเข้ามาซื้อในของในร้านนี่ค่ะเพิ่นจามเพิ่นก็เลยเอาผ้าลงนะคะเอาผ้าลงเพื่อเพิ่นความคิดของเพิ่นแกก็คงจะคิดว่าเออเอาผ้าลงแล้วก็จามได้สะดวกนะคะแต่ว่าบ่แม่นนะคะง่ายๆเหมือนกับว่าดึงผ้าลงแล้วก็เสื้อมันก็แผ่ออกมาจังซี่ลูกค้าที่นั่งกินอาหารอยู่ข้างในร้านเขามองกันใหญ่เลยค่ะแม้กระทั่งตัวแม่ค้าก็ยังกลัวอยู่นะคะถึงเขาจะปล่อยให้เราให้เฮาใช้ชีวิตแบบธรรมดาแต่เราก็มีกลัวๆมั่งอะไรอย่างนี้นะคะเพราะว่าถ้าเขาติดมากสิเขาก็ต้องหยุดทั้งงานหยุดทั้งอะไรอย่างนี้แต่เราไม่ได้ปิดร้านหรอกค่ะเพราะว่าอ่า จังใดล่ะ ทุกๆคนจังซี่ มัน แอนก็ไม่รู้นะแอนไม่เคยปิดร้านเพราะว่าบ่เคยเป็นโควิดท่วมกันจังซี่แล้วตัวแอนก็ยังไม่เคยเป็นสักซีซั่นนี่ผ่านมาหมดแล้วนะคะแต่ตัวน้องตัวเด็กๆที่นี่เขาติดกันทุกคนมิโตแอนนะคะบ่ติดงึดหลายมากๆเลยค่ะว่าผ่านออกมาได้ยังไงนะคะ อ่าทุกคนเป็นนี่เขาตรวจตลอดเลยนะคะใครใครเป็นใครติดนี่เราจะจับให้หยุดงานเลยนะคะเฮาสิบ่เอาเขามาทำงานแต่ตัวแอนน่ะไม่ติดตรวจจะ หมู่ติดกับบ่ติดค่ะเป็นยังบุญนะคะก็เลยได้ยื้อกันมาแบบนี้ค่ะ อืม พายุสวีเดนไปซื้อมาสิ้นนะคะ อยู่ห่างบู้น้ำค่ะ เขาซื้อห่างบู้น้ำนะคะ แอนคิดว่าทุกๆที่นะคะมีค่ะ ทุกๆบู้น้ำนะคะ แซ่บค่ะ อยู่บ่อยู่ก็มากินบักสีดาให้เพื่อนๆเบิ่งก็มากินฝรั่งให้เพื่อนๆดูเนาะคนคนหมดเวียกบ่ค่ะมื้อเจ้าค่ะ <laughs> คนหมดเวียกมันบ่ได้หมดเวียกดอกค่ะเวียกหลายอยู่แต่ว่าตอนนี้ร้านยังบ่เปิดนะคะก็มีเวลากินกาแฟอีกนิดนึงค่ะ สามนาทีค่ะร้านสิเปิด เดี๋ยวน้องแอนออกไปเปิดนะคะ ถ้าบ่มีบุฟเฟ่ต์เนี่ย ร้านจะเปิดตรงเป๊ะนะคะ เปิดเที่ยงค่ะ ถ้าเป็นวันหยุด เสาร์อาทิตย์เนี่ย เราจะไม่ขายบุฟเฟ่นะคะเพื่อนๆหยุดขัตฤกษ์เข้ากับสิว่าขายบุฟเฟ่ค่ะ เพราะว่าฝรั่งส่วนใหญ่เขาจะอยู่บ้านเขาสิบ่มาซื้อบุฟเฟ่ไปกินค่ะแล้วตอนนี้เจ็บหัวมากๆไม่รู้จะเปิดยังไงแล้วนะคะแต่ว่า สิ้นเดือนนี่ คงจะมีการปรับราคาขึ้นละค่ะเพราะว่าแอนกับสู่ต่อไปบ่ไหว เมื่อก่อนนี่คิดว่าจะขึ้นตอนกลางเดือนนะคะแต่ไม่ไหวจริงๆค่ะเพราะว่าทางร้านส่งของเฮาขึ้นทุกอาทิตย์ขึ้นทุกมื้อนะคะเมื่อเจ้าคะ น้ำมันก็ขึ้นไม่หยุดไก่ก็ขึ้นไม่หยุดของไทยนี่ขึ้นบ่หยุดจักอย่างค่ะเพราะว่าของที่เฮานำเข้านี่ส่วนใหญ่นี่เอามาขายนี่เป็นของไทยนะคะมื้อเจ้าคะก็เลยยากในการที่สิแบบว่ารอให้ถึงเอ่อ กลางเดือนค่ะก็เลยคิดว่าสิ้นเดือนนี้ล่ะสิขึ้นอดอดทนเอาอีกไม่กี่วันค่ะเพื่อนๆคะก็สิขึ้นนะคะ ฮะ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็สิขอตัวไปเปิดร้านนะคะ ได้เวลาเปิดร้านแล้วค่ะ ดูแลสุขภาพกันทุกๆคนนะคะเพื่อนๆเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่บ่ทันได้กดไลค์ ซับสไครบ์กดติดตามสั่นกระดิ่งอย่าลืมเด้อค่ะกดไว้สิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของแอนสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเพื่อนๆเดี๋ยวไปลุยงานกันต่อในคลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ